เอากวาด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  กวาด กวาด
อืม
โอ้ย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 ชิงช่างชิงช่าง
กวาด
เออนั่นนะนั่นเลยทำได้เลย
ไหนกวาดยังไงกวาดยังไงคะกวาดยังไงอ๋อกวาดอย่างนั้นเหรอ
ยิกย้อย ยิกย้อย
นี่กวาดขยะมาแล้ว
น้องหมูหยองไหนไปช่วยอาม่ากวาดเร็วไปช่วยอาม่ากวาดเร็วอ๋อกวาดกวาด
แหม สมหญิง
นั่นนั่นอาม่ากำลังกวาดอยู่เร็วไปดูอาม่าเร็วอาม่ากวาดยังไงเดินทางนู้นค่ะไปเร็ว เดินทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เร็วมากวาดเร็ว
นุ่นนุ่นนุ่นไปเร็วไปช่วยอาม่ากวาดเร็ว
ไปหาอีกอันไป
เดี๋ยวของออฟก็มีมาแล้ว
อ๋ออาช่วยอาม่าช่วยอาม่ากวาด
กวาดเร็วกวาด
ไหนกวาดยังไงคะกวาดอย่างนี้เหรอ
เอากวาด เอากวาดเลยกวาดกวาด
อืม ระวังนะคะระวังนะ ไหนกวาดตรงไหนกวาดตรงไหนโอ้ต้องย่อนั่งด้วยนะ
จับปลายมันเลยลูกจับปลายมันลูกจับปลายมัน
เอ้าเจ๊ก
จับปลายมันจับปลายมันจับนี่จับตรงนี้จับตรงนี้ เอาอันดาจับตรงนี้นะคะ
อันนาจะเอาอันใหญ่
ระวัง
อันนาบอกว่าอันเล็กไม่ถนัดเลยเออเออกวาดกวาด
นู่นน่ะอันนั้น นะ ถึงหน้านะทีนี้
โอ้กวาดรถให้โกงกวาดรถให้โกง ไม่ขึ้นนะคะไม่ขึ้น
กวาด
กวาดแบบไม่มองไม่กวาด
เอาโน่นไป เอาโกยโกยขยะ
โอ้หมูหยองเก่งจังเลย
กวาดตรงไหนอีกกวาดตรงไหน
ไหนสะอาดยังไหนสะอาดยัง ไปไหนลูกไปไหน